เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาถึงช่วงนี้เราไปดูความเคลื่อนไหวของพี่แมนดีกว่านะคะนายเฉลียวหัวไซค่ะวันนี้พี่แมนของเราไปเยี่ยมโรงครัวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะจัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือแล้วก็ทำอาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์รวมถึงประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด
อืม ค่ะ
-19 ด้วยพี่แมนจะพาไปรู้จักเมนูผัดหมี่ป่าพนังเมนูเด็ดของปากพนังเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กับพี่แมนกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงครัวของ สหภาพ พนักงานของการไฟฟ้าส่วน ภูมิภาคนะครับที่รับปากกันไว้ว่าจะมาดูเรื่องของโรงครัวที่ผลิตอาหารแล้วก็จะไป บริการสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งก็ได้มาเห็นบรรยากาศของความร่วมไม้ร่วมมือของ พี่น้องสหภาพที่นี่นะฮะตอนนี้ผมอยู่กับประธานสหภาพของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วนะจะได้คุยกันเรื่องว่าถ้าเปิดโรงครัวมาเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์อะไรยังไง
คือที่ผ่านมาเนี่ยพอเกิดภัยพิบัติ
ฮะ
นะครับ เกิดพายุเกิดน้ำท่วมอะไรพวกนี้ทางสหภาพแรงงานและรัฐวิสาหกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะไปทำโรงครัว
อืม
โดยเฉพาะโรงครัวเนี่ยพนักงานที่ไป ปรับปรุงระบบจำหน่ายไปกู้คืนระบบจำหน่ายคืนมาปั๊บเนี่ยเขามีหน้าที่ทำงานเลยพวกผมจะมีโรงครัวตามหลังให้เลยพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนนะครับเราก็จะมีอาหารปรุงสุกแบบนี้ไปแจกเลยนะครับเขาเรียกว่าครัวสหภาพแรงงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีมานานแล้วครับ
อืม อืม อันนี้ มีวิกฤตครั้งนึงก็ต้องเปิดโรงครัว
เปิดโรงครัวเลยทุกครั้งเลยครับพี่
มันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มีมาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมปี54ครับ
ปี54
ใช่น้ำท่วมปี 54เรามีมาแล้วครับแล้วก็การทำแบบนี้โดยที่พนักงานสมาชิกสหภาพแรงงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศซึ่งมีประมาณ
อ๋อ ฮะ
30,000 คนเนี่ย
มาร่วมไม้ร่วมมือกัน
เขาจะรวบรวมเงินกันเขาจะรวบรวมเงินกันคนละ100-200 บาทอันนี้พี่แล้วก็มาทำกิจกรรมนี้แบบนี้วันนี้เราใช้อยู่เนี่ย
ฮะ ฮะ
เราเอาไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์
อืม
ของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
อ๋อครับฮะ
นะครับแล้วก็ชุมชนรอบๆการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นริมคลองจินเกตวัดเทวะเสมียนนารีพวกนี้ครับเราจะมอบให้กับชุมชนที่พี่น้องเดือดร้อนอยู่ใช้งบประมาณวันละ
ฮะ
20,000 บาทครับ
วันละ20,000 อันนี้อาทิตย์หนึ่งทำกี่วัน
วันละ 20,000พี่ วันอาทิตย์หนึ่งเราจะทำศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่
อ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับผม ให้กับชุมชนรอบๆไฟฟ้าด้วยบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับให้กับพวกลูกจ้างห
อืม ฮะ อืม
รือพวกคนงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่กำลังกระทบอยู่ตอนนี้คือแนวคิดของพวกเราก็คิดว่าเขาเงินเดือนรายได้น้อยพี่น้องที่เดือดร้อนรายได้น้อย
อืม ฮะ
ไม่ต้องไปเที่ยวหุงหาอาหารออกไปเสี่ยงกับโควิดตอนนี้เราก็ทำอาหารแบบนี้ให้ผู้นำชุมชนมารับไป
อ่า
ให้ทางโรงพยาบาลสนามมารับไป
อันนี้
ครับ
งบ20,000เนี่ย จะได้กี่กล่อง
20,000เนี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ 400 ถึง 500 กล่องครับ
400 500 กล่อง
ต่อวันครับพี่
อันนี้จะทำไปอีกนานแค่ไหนล่ะ
คิดว่าก็ตอนโควิดอยู่เนี่ยก็คิดว่าจะทำตลอดเดือนพฤษภาเนี่ยเรามีโปรแกรมที่ส่งให้กับโรงพยาบาลสนามทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็พี่น้องที่อยู่ชุมชนรอบๆทุกวันศุกร์ฉะนั้นศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็จะทำทุกวันครับโดยเฉพาะที่เป็นวันหยุดก็รวบรวมพนักงาน นะครับที่เป็นกรรมการสหภาพที่เป็นสมาชิกมาจากทั่วประเทศ
อืม
นะครับที่ปลอดภัยจากโควิดเรามีมาตรการเรียบร้อยต้องใส่ถุงมือต้องมีแมสต้องมีการตรวจ
อืม
โควิดว่าท่านไม่ติดโรคแล้วก็ครัวนี้ทำแบบพรีเมียมเลยครับ
อ่าอ่า
คือเรามีนโยบายว่าหนึ่งก็คือสด นะครับทำต้องสดนะครับแล้วก็ต้องสุกสุกหมายว่าสุกได้คุณภาพสิ่งสำคัญที่คือสะอาดแล้วก็ใส่ใจก็คือทั้งรสชาติทั้งการวิธีอะไรพวกนี้ครับพี่ครับ
อ่า อืม อ๋อฮะ
ครับ
อันนี้ไปเลี้ยงมื้อไหนกันเนี่ย
มื้อเที่ยงวันนี้มื้อเที่ยงครับ
มื้อเที่ยงนะ
มื้อเที่ยงครับ
อ๋อแสดงว่า11 โมงก็ต้องล้อหมุนแล้ว
ล้อหมุนแล้วครับพี่
<laughs> ล้อหมุนไป
ครับก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่าสหภาพแรงงานเนี่ยต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะสื่อมวลชน
ไป อืม ครับ
แล้วก็คนที่รู้เรื่องนี้หลายคนนะครับอยากจะมาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
อืม
ซึ่งเรารู้ดีว่าตอนนี้เหนื่อยมาก
ฮะ
แล้วก็พี่น้องประชาชนคนยากคนจนนะพี่ที่มี
อืม
หาเช้ากินค่ำอ่ะตรงนี้นะโอ้เขาลำบากฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจที่พอมีเงินเดือนพออะไรพวกนี้ที่พูดง่ายๆว่ากระทบน้อยกว่า
ครับ อืม
เราก็แบ่งปันก็ได้ครับพี่มีน้ำใจที่จะแบ่งปันให้กับสังคมครับ
ครับ โอเคฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปดูผัดหมี่ของปากพนังครับว่า
ครับผม ครับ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 ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับ
เขาผัดกันอย่างไรแล้วอร่อยมากน้อยแค่ไหนลองตามมาดูฮะ อันนี้มือผัดจากปากพนัง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับมีปากนังครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ เอาพูดกลางเลยพูดกลางให้พี่น้องทั่วโลกได้รู้
ครับ สวัสดีครับผมผัดหมี่เมืองปากพนังนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนะฮะใช้ที่เป็นใช้น้ำกะทิผัดกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็จะมีเครื่องเคียงจะมีมะม่วงแตงถั่วงอกแล้วก็
นะฮะ
มีกุ้งสดด้วยนะครับผมอันนี้ผมมาผัดช่วยดีครับ
ไอ้เครื่องปรุงเนี่ยที่มันมีสีอย่างนี้มันใช้อะไรปรุงบ้างเนี่ย
ครับผม เครื่องส่วนประกอบนั้นจะมีน้ำกะทินะครับแล้วก็มีหอมแดงนะครับแล้วก็มีพริกแดงนะครับแล้วก็มี น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะครับมีแค่นี้นะครับผมแล้วก็เราก็เอาน้ำ
ฮะ
กะทินะครับมาปั่นกับพริกแกงกับหอมแดงนะครับแล้วก็มาปรุงรสก่อนปรุงน้ำก่อนนะครับเป็นง้อมแล้วจะเป็นออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเราปรุงน้ำเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมาผัดกับพริกอีกทีหนึ่งครับผมแล้วก็
พริกแกงพริกแกงนี่คือแกงอะไรอ่ะ
พริกแห้งนะครับพริกแห้งดอกใหญ่นะครับพริกแห้งใหญ่พริกชี้ฟ้านะครับแดงนะครับแล้วก็เราเอาพริกชี้ฟ้าแดงเนี่ยแห้งนะครับ
อ๋อ
มาปั่นกับหอมแดงนะครับปั่นหอมแดงผสมกับน้ำกะทินะครับปั่นรวมกันนะครับแล้วจะเป็นออกน้ำเป็นอย่างนี้นะครับครับผม
เทคนิคในการผัดให้มันอร่อยเนี่ยทำยังไงล่ะ
เทคนิคนะครับคือหนึ่งนะเรื่องของเอาเราใส่น้ำกระทะก่อนนะครับทำให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับ
อืม
พอน้ำจะเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่เส้นลงไปพอเส้นมันยุบปั๊บเนี่ยแหละครับเราจะหรี่ไฟนะฮะเพื่อให้ความร้อนไม่ทั่วถึงนะครับหรี่ไฟความร้อนทั่วถึงนะครับแล้วก็เราก็ผัดจนแห้งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
อ่ะ
กระทะหนึ่งอาจจะผัด2โลหรือว่า3โลก็ได้หรือว่าโลเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่ว่ากำลังเราที่จะพอที่จะเหวี่ยงผัดได้เท่าไหร่นี่ผมใช้กระทะละ3โลนะครับผม
อันนี้คนเดียวผัดสี่กระทะเลยเหรอ
ใช่ครับผมจริงๆมันจะเป็นแรงจริงๆถ้าเกิดเราผัดบ่อยๆเราจะมีแรงเหวี่ยงมีความคล่องตัวของเราเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นที่มาผัดเนี่ยบางทีแรงเหวี่ยงเขาไม่พอนะครับคลายเส้นไม่พอทำให้สะดุดได้นะครับเส้นอาจจะไหม้หรือว่าไม่ทันกับตัวที่เราผัดอยู่นะครับ
ฮะ อ๋อฮะ ไอ้เส้นที่ใช้นี่เรียกเส้นอะไรฮะ
จริงๆเส้นก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไปนะครับแต่ว่าที่ผมเอานำมาใช้วันนี้คือผมเลือกเป็นเส้นจันทร์นะครับเพราะว่าเส้นจันทร์เนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็นุ่มนะครับแล้วก็แป้งมันของเขาจะไม่เยอะ
ฮะ อ่า
แต่ถ้าเกิดเขาเอายี่ห้ออื่นมาใช้เนี่ยเราอาจจะวิธีแก้ไขถ้าเกิดว่าผัดแล้วเส้นมันจะแข็งนะครับ
อืม
เลยเอาไปแช่น้ำก่อนไปแช่น้ำสักพักสัก3 นาทีนะครับแล้วก็ตักให้เด็ดน้ำตักให้เด็ดน้ำพอเส้นมันนุ่มแล้วเราก็มาผัดมันจะสุกเร็วแต่ความเข้มข้นของรสชาติเนี่ย
อืม
จะ drop ลงนะครับเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ข้างในไปครึ่งหนึ่งแล้วครับผมครับ
อันนี้มั่นใจว่า ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่อร่อยแน่นะ
อร่อยแน่ครับผมเพราะว่าผมทำด้วยใจจริงๆครับผม
มันมีความเป็นมาอย่างไงทำไมต้องมีปากพนัง
ผัดผนังเอาครับผมจริงๆแล้วผัดหมี่เรื่องของก๋วยเตี๋ยวนะครับมันจะมีหลายพื้นที่มากนะครับ
อืม
จะเป็นผัดไทยก็เป็นของภาคกลางนะครับหรือเป็นหมี่โคราชจะใช้ซอสน้ำซีอิ๊วนะอีกแบบหนึ่ง
อ่า อ่า
แล้วก็หมี่จันทร์ก็คล้ายเคียงกับของภาคใต้เหมือนกันแต่ว่าใช้น้ำกะทิเหมือนกันแต่รสชาติจะ drop กว่าแล้วจะมีโคราชมีไชยากับมีปากพนังคือปากพนังคืออำเภอเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราช
อ่า
นะครับพื้นบ้านของชาวปากพนังนั้นนะฮะก็จะมีอาหารพื้นบ้านเช่นผัดหมี่
อืม
เดี๋ยวเคยเอาภูมิปัญญาของชาวบ้านคือมีต้นมะพร้าวน้ำกะทิเนี่ยนะครับมาคั้นแล้วก็ใส่พริกลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปแล้วก็ผัดนะครับผัดภายในหมู่บ้านกินกันแหละตอนหลังแล้วก็ดัดแปลงกันมาเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นทำเป็นเครื่องแกงออกมาเลยครับผม
อืม แต่อันนี้คือหน้า
ครับ
จะใส่กุ้งผัดลงไป
ใส่กุ้งก็ได้ใส่ปูก็ได้ครับแต่ว่าของนครของปากพนังแล้วเนี่ยจะใส่กุ้งมากกว่าครับถ้าเกิดมีไชยาบางทีก็ใส่ปู
อืม ฮะ
นะครับผมถ้าเกิดเป็นจันหรือไชยาก็ใส่ปูนะครับแต่ถ้าเกิดของจันหรือว่าของไชยาเนี่ยรสชาติจะไม่เข้มข้นเท่ากับของนครศรีธรรมราชนะครับเพราะว่าสามารถกินเปล่าๆได้เลยแต่ของนครเองเนี่ยต้องกินกับผักเครื่องเคียงโดยเฉพาะพวกมะม่วงหรือมะนาวบีบนะครับเพราะว่ามันตัดหวานนะครับครับผม
อืม อ่า คือลดความเลี่ยนของอาหาร
ของกับน้ำกะทิกับน้ำตาลครับผมเพราะว่าของใต้เอง มีของปากพนังเองจะโดดเด่นด้วยความจะเด่นขึ้นมาคือความหวานความมัน
อืม
นะครับแล้วความเผ็ด ครับผมเราจึงจะมีผักเครื่องเคียงเพื่อจะมาตัดของตัวความหวานความมันออกเนี่ยนะครับให้มัน balance กันครับผมครับ
อ่า แล้วปกติเนี่ยทำขายอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเพราะว่าวันนี้มาบริการที่ครัวของ
ครับผม
การไฟฟ้าเนี่ย
ไฟฟ้าปกติแล้วผมขายอยู่ที่หน้ารามสนามกีฬาหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเป็นแหล่งของชาวใต้อยู่ที่นั่นผมขายผัดหมี่แล้วก็ขายข้าวยำเครื่องแกงแล้วก็ขายข้าวยำน้ำบูดูแล้วก็ขายขนมจีนใต้นะครับแต่ตอนนี้สนามกีฬาช่วงโควิดเขาปิดตลาดนะครับ
ไอ้ตลาดตรงหน้า
ตลาดหน้าสนามกีฬาหัวหมากการกีฬาเลยครับขายช่วงเย็นนะครับ
อ๋อฮะ บะหมี่ หมี่ของปากพนังเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ถ้าเกิดเห็นชัดเจนคือ ความสดของสี
ฮะ
ของเนื้อพริกนะครับเห็นสีเนื้อพริกทันทีเลยว่าอ๋อนี่คือ
คือดูน่ากินกว่า
ดูความสดของเนื้อพริกความเข้มของสีพริกนะครับพริกของเครื่องแกง
อ่า
แต่เห็นว่าโดดเด่นมากถ้าเกิดเห็นสีพริกเครื่องแกงแล้วก็มีผักเครื่องเคียง
อืม
มันคือบ่งบอกได้ว่ามีปากพนังหรือมีทางไชยาครับผม
แต่ที่อื่นมันก็มีคล้ายๆกันเหมือนกันยำ
มีคล้ายๆกันแต่ว่าความโดดเด่นของเนื้อพริกสีสันจะต่างกันนะครับอยู่ที่ว่ารสชาติถึงจะสีสันจะต่างกันมากกว่าจะเห็นชัดเจน
อ๋อ อันนี้ อยู่ที่การเลือกพริก
พริกด้วยครับผม
ที่มาใช้ว่า
ใช่ว่า
มันทำให้มีสี
แดงเพราะจริงๆแล้วพริกจริงๆมันจะเหมือนทั่วๆไปนั่นแหละครับแต่ว่าการผสม
อ่า
ส่วนผสมที่เรามาปรุงเป็นน้ำเนี่ยครับนะ
อ่า
มันจะมีส่วนผสมมากกว่าว่าจะสีให้ไอพริกมากน้อยมากน้อยแค่ไหน
อืม
บางที่อาจจะใช้พริกน้อยนะโดยคำนครจะใช้พริกค่อนข้างจะเยอะกับ balance กับเครื่องที่เราทำอยู่น้ำกะทิที่เราทำอยู่
ได้เคยชิมมีไชยาหรือว่ามีภูเก็ตมีหาดใหญ่
ใช่ครับผมเคยชิมหมี่ไชยาแล้วก็หมี่จันทร์นะครับรสชาติที่ผมทำอยู่เนี่ยค่อนข้างจะ
อ่า
drop กว่าไม่เข้มข้นเท่ากับเครื่องแกงที่ผมทำ
อ๋อฮะ
จะของใต้นี่คือความโดดเด่นของมันคือกินแล้วรู้สึกว่ามีรสชาติ มีเผ็ดมีมันมีเค็ม
อืม
เผ็ดมันเค็ม
อ่า
โดดมาเลยครับผมแล้วก็มีความหวานของเนื้อของน้ำกะทิด้วยครับผมจะโดดเด่นมาเลย
อ่า มีความหวานของน้ำกะทิมันก็เลยต้องมีมะนาวมีหรือมะม่วงอ่า
ใช่ใช่ มะนาวมีมะม่วงใช่เพื่อตัดความหวานตรงนั้นได้ครับ
อืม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 
ครับ อาที่อื่นอาจมีจานหรือว่ามีชายาหรืออาจจะมีผักเครื่องเคียงอาจจะน้อยกว่าของทางของใต้ของนครเองนะครับเพราะว่ารสชาติเขาอาจแบบกินเปล่าๆได้เลยนะครับแต่ของใต้เรากินเปล่าๆรู้สึกจะเลี่ยนกินว่ามันมีความมันมีน้ำกะทิมีน้ำตาลอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
มันจะออกรู้สึกกินเยอะๆมันจะเลี่ยนนะครับถ้าเกิดเราใส่บีบของเปรี้ยวลงไปเนี่ยทำให้เรากินแล้วเพลินแล้วก็ balance กับเครื่องปรุงที่เราใช้อยู่
ครับโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับฮะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม
ครับนี่คือความร่วมไม้ร่วมมือของสมาชิกสหภาพของการไฟฟ้า
อืม
ส่วนภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรเกิดขึ้น สมาชิกของสหภาพการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะมารวมตัวกันและตั้งโรงครัวไปช่วยคนที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะครับไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือว่าสึนามิหรือว่าโรคระบาด เราจะเห็นสมาชิกเหล่านี้มาร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานเพื่อ สังคมมีจิตอาสาในการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ
อืม
ค่ะขอบคุณพี่แมนนะคะ
ค่ะ
ผัดหมี่ปากพนัง
ขอบคุณค่ะ